ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ครับ พบกับผม Non review toy อีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ครับ ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัว นี่ครับ ultraman arc นะครับผม แต่ว่ายังไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม มีอีกร่างครับ เป็นสามร่างนะครับผม นะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ เตรียมมาทั้งหมดสามร่างด้วยกันนะครับผม นี่ครับ แล้ววันนี้ครับ ก็เราไม่ได้มารีวิวตัว soft อย่างเดียวนะครับผม แล้วครับ แล้วผมก็มีนี่ครับ เป็นข้อมือกระดาษ arc riser นะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นเจ้าตัว arc riser นะครับผม เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนดีกว่านะครับผม เอาล่ะ เก็บ นี่ครับ มันจะเป็นเจ้าตัว arc riser แบบนี้เลยนะครับผม อันที่ยังยังไม่บิดนะครับผม แล้วก็มีตัว arc Q ด้วยนะครับผม แล้วก็ มีตัว คิว อาร์ Code นะครับผม สามารถติดตามช่อง สามารถติดตามทางได้ใน YouTube ไลน์ Facebook หรือว่า Kiss and Kiss นะครับผม ทางเว็บไซต์ของเขานั่นเองนะครับผม และก็มี โลโก้ Kiss and Kiss แล้วก็บันไดนะครับ แล้วก็บันไดน้ำโก้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวครับให้ดูข้างหลังนี่ครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้มีเขียนชื่อว่า ultraman arc นะครับผม แล้วก็ ultraman arc ตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับผม และตรงนี้เขาก็ยังจะมีเขียนด้วยนะครับผมว่าสามารถดูได้ทาง ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผม เวลา เจ็ดโมง ตรงนะครับ ถึง เจ็ดโมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ครับมันก็ฉายจบในประเทศไทยไปแล้วนะครับผม ก็ แบบว่าตอนนี้ก็มีเรื่องใหม่ใน ในการ์ตูนดังสุดสัปดาห์แล้วนะครับผม อย่าลืมไปดูกันนะครับผม อ่า นี่ครับ อันนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งอัน ต่อมาครับมาดูตัว soft กันนะครับผมว่า ว่าสามร่างนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม ผมเคยอวดไปแล้วนะครับผม เนี่ยครับ เอาสองอันนี้ลงไปก่อนเลย นี่ครับ เป็น ultraman arc นะครับผม เป็น soft นะครับผม นี่ครับ เป็น ultraman arc ร่างพื้นฐานนะครับผม นี่คือยังยังไม่ใช่ร่างสวมเกราะนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผม คือหน้าทำมาสวยเลยนะครับผม นี่ครับ คือตรง detail ตรงตานะครับผม คือแบบว่าเก็บรายละเอียดคมชัดมาก นี่ครับ คือแบบว่ามันสวยจริงนะครับผม และก็มีตัวนี่ครับ Color Timer ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ คือสวยนะครับ คือมันเจ๋งดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูรายละเอียดข้าง นะครับผม นี่ครับ และและการ์ดอันนี้ครับก็จะเป็นบอก number นะครับ ultraman arc number เก้าสิบเจ็ด นะครับผม นี่ครับมันสวยจริงๆเลยนะครับผม ด้านหลังอาจจะไม่ได้ลงสีนะครับผม นี่ครับคือแบบว่าสีเงินเก็บได้ ได้อย่างสวยเลยนะครับผม นี่คือผมชอบเลยนะครับผมร่างพื้นฐานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตั้งก่อนนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ร่างที่สองนะครับผมชื่อว่า Solid Armor นะครับผม อันนี้ครับเป็นเป็นร่าง ชื่อว่าพลังของดวงอาทิตย์นะครับผม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปรากฏในตอนที่สี่นะครับผม นี่ครับมันจะปรากฏในตอนที่สี่ คือแบบว่าดวงอาทิตย์นะครับ คือแบบว่าเก็บ detail ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม แล้วก็ตรงหัวก็ตรงปกติเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นการ์ด number Solid Armor Ultraman Arc Solid Armor นะครับผม เบอร์ เก้าสิบแปด นะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม กรอบแบบนี้นะครับผม ถือว่าร่างพระอาทิตย์นะครับผม มันเป็นพลัง ความร้อนนะครับผม ใช้พลังจากดวงอาทิตย์นะครับผม เอ้า เดี๋ยวทำมันตก นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ร่าง Solid Armor นี่ครับ ผมเอามันตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันจะล้ม มันจะล้ม เออ นั้นผมเอามันนอนไปเลยแล้วกันนะครับผม ต่อมาครับ ร่างสุดท้ายนะครับผม ร่างนี้คือผมชอบมากเลยนะครับผม คือร่าง Lunar Armor นะครับผม คือที่ผมชอบคือมันมีเป็นพระจันทร์เสี้ยวที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม กับพระจันทร์ตรงนี้นะครับผม อันนี้มันจะเป็นร่างพระจันทร์นะครับผม มันเป็นร่างพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็ตรง ตรงเกราะนะครับผม ทำแบบว่าได้อย่างสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับผม คือแบบว่าผมชอบเลยนะอันเนี้ย คือชอบนะ คือสวยจริงนะครับผม และก็ให้ดูตรงอันด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี่คือทำแบบว่ายาวมากเลยนะครับผม มันเป็นร่างพระจันทร์ ร่างสีฟ้านะครับผม และตัวการ์ดนะครับผมก็เป็น Ultraman Arc Lunar Armor Number เก้าสิบเก้า นะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม คือชอบมากเลยนะครับผม คือแบบว่าตรงนี้มัน มันจะแข็งๆเลยนะครับผม ตรงพระจันทร์ฟ้าอ่อนๆเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มันจะนิ่มเลยนะครับผม เวลาผมบีบไปนะครับ มัน มันนิ่มเลยอ่ะ ข้างหลังนะครับผม อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ มารีวิวตัว soft ultraman arc ให้ดูกันนะครับผม แล้วถ้าเกิดใครชอบแบบนี้อีกนะครับผมอย่าลืมแบบว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมแบบว่ากดกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ